สาม ซึ่งก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ ตอนกำหนดการนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันให้ท่านทราบนะครับ ท่านแรกขออนุญาตแนะนำนะครับ
เพื่อให้นักกีฬาเกิดความคุ้นเคย กับสภาพสนามและมีความพร้อมกีฬาท่านอรรถกร ศิริลัทธยากรนะครับที่ให้เกียรติมาตรวจสนามและก็ทีมชาติไทยและต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้
ท่าน นายกสมาคม นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การตอนเมื่อเช้าเราลงพื้นที่ในอำเภอ สนาม นะครับ ที่มีความพร้อมในการการ ดึงนักท่องเที่ยว นะครับเข้ามาสู่ ผมว่า จะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครนะครับโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รายได้แต่ละปีก็จำนวนหลายพันล้าน เราให้ที่สามารถสมาคมกีฬาทางน้ำเช่นเดียวกันนะครับเราก็มีกีฬาว่ายน้ำ
นะครับได้ได้ได้ข่าวว่าในช่วงเวลาที่น้ำขึ้นจากแม่น้ำท่าจีน
และก็มอบให้ท่าน อรรถกร
มวลมวลมวลประกาศต่อเลย
ครับรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านอปฐม ที่ได้ให้การต้อนรับในการตรวจความพร้อมงานกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสาม แต่ด้วยความผูกพันกับพี่น้องชาวนครปฐมท่านก็ให้เกียรติเดินทางมา
ทีมชาติไทยสู้ค้างไว้ครับค้างไว้
คณะกรรมการทุกคนคณะครูและนักเรียน ในโรง
อาชีลงมามีทั้งหมดหกท่านะครับ คือเข้ามาหกท่าเตะพ้นหกท่าเสร็จไม่คนต่อไป ส่งไปข้าง หนึ่งร้อย คะแนนก็คือครบนับหนึ่ง
ได้นะครับ
รองเท้าใช่ไหมรองเท้าไม่ใช่ครับไม่ใช่รองเท้าเข้ามาเตรียมต่อผู้ชายเตรียมต่อตัวตัวผู้ชายมั่งผู้ชายมั่ง